มาเด้อ มากินแกงเห็ดเผาะนำกัน
นี่ กำลังฟดอยู่ ตอนนี้เราก็ตำหอมแดงเสร็จแล้วนะจ๊ะ นี่หอมแดง พริกสด พริกแห้งนำ เอามาใส่หม้อ แป๊บนึงไปเก็บ ใส่น้ำหน่อยๆ เอา ใส่น้ำหลายบ่แซ่บ กะว่านี่กินให้อิ่ม แบ่งให้ยายเลยเด้ นี่ น่ากินนะจ๊ะ โอ้ย งามจัง
เก็บผักครับ เก็บ ปลูกได้กินครับ
เก็บต้นพุ้นหลายๆ พุ้น ทางพุ้น เออ เก็บไว้ปลูกไว้นี่ จักหน่อยจะเอาผักหวานมาปลูกอีก ได้กินนำ โอ้ย อย่าเก็บหมดหลาย ทางพุ้นดู พุ้นบักหลายพุ้นนะ เก็บตัวเฒ่าๆ พุ้นนะ นี่ๆ เก็บตัวนี้ เต็มตัวนี้ ตัวนี้ ปลูกไว้ก็ได้กินแล้ว งามละ สองต้นเพิ่งก็บ่ทันออกแท้ หากินตามบ้านนี่แหละ แกงใส่เห็ดเผาะ พอแล้ว พอแล้ว โอ้ย ฮ้อนแดด ฮ้อนแดด ขึ้นมาหลาย บัดนี้ปล่อยมันขึ้นหลายๆ ก่อนบัดนี้ อาทิตย์หนึ่งได้เก็บครั้งหนึ่ง ล้างก่อนไป ล้างแล้วใส่หม้อเลย ไปใส่เลย เอาผักนางตู้ใส่นำ เอาใส่หม้อเลย
มาเด้อ มากินแกงเห็ดเผาะนำกัน
นี่ กำลังฟดอยู่ ตอนนี้เราก็ตำหอมแดงเสร็จแล้วนะจ๊ะ นี่หอมแดง พริกสด พริกแห้งนำ เอามาใส่หม้อ แป๊บนึงไปเก็บ ใส่น้ำหน่อยๆ เอา ใส่น้ำหลายบ่แซ่บ กะว่านี่กินให้อิ่ม แบ่งให้ยายเลยเด้ นี่ น่ากินนะจ๊ะ โอ้ย งามจัง
เก็บผักขาครับ เก็บ ปลูกได้กินครับ
เก็บต้นพุ้นหลายๆ พุ้น ทางพุ้น เก็บไว้ปลูกไว้นี่ จักหน่อยจะเอาผักหวานมาปลูกอีก ได้กินนำ โอ้ย อย่าเก็บหมดหลาย ทางพุ้นดู พุ้นบักหลายพุ้นนะ เก็บตัวเฒ่าๆ พุ้นนะ นี่ๆ เก็บตัวนี้ เต็มตัวนี้ ตัวนี้ ปลูกไว้ก็ได้กินแล้ว งามละ สองต้นเพิ่งก็บ่ทันออกแท้ หากินตามบ้านนี่แหละ แกงใส่เห็ดเผาะ พอแล้ว พอแล้ว โอ้ย ฮ้อนแดด ฮ้อนแดด ขึ้นหลายๆ บัดนี้ปล่อยมันขึ้นหลายๆ ก่อนบัดนี้ อาทิตย์นึงได้เก็บครั้งหนึ่ง ล้างก่อนไป ล้างแล้วใส่หม้อเลย ไปใส่เลย เอาผักนางตู้ใส่นำ ไปใส่หม้อเลย ก็สุกเรียบร้อยแล้วนะจ๊ะ แกงเห็ด พอเวลากินแล้ว ใส่ข้าวเบือนิดนึง น้ำให้มันขุ่นๆ แซ่บ น้ำเหนียวๆ ใส่มะบวบ ผักชะอม ผักนางตู้ หมดตัวนั้นแซ่บ ตักกัน เอา หมดตัวนั้นของแซ่บ แกงเห็ดเผาะ กินแซ่บ แกงเห็ดเผาะ เขาก็ของฮ้อนซะบัดเนี่ย ของฮ้อนๆ บัดนี้ แกงเห็ดฮ้อนๆ บัดนี้ ตีกันบัดนี้ บ่ได้หาเรื่องตอนนี้เบิ่ง จังเบิ่ง หาผัวเพิ่นน่ะ เขาก็ฮ้อน โอ้โห แซ่บ
มึงตายแล้วบาดนี้
นอน สตอใส่น้ำ
แกงนั้นก็ฮ้อน เขายังใส่เยอะ เนื้อจริง
พอก็ฮ้อนเมียก็จม ลูกก็ไห้ หนี้ก็ถาม หมูก็ฮ้อง หมาก็กัดเป็ด กล้วยก็กินกา
ยาก็บอกฟ้าวไปสวน โอ้ย ปู่บอกแลกขาไปจับเพิ่น
จมก็จมอยู่
จมหาเนาะ
จมหาที่แตก
จมหาพี่ญาติพี่น้องจ้ะ นั่นน่ะ ผู้เฒ่าต้องจมธรรมดา เฒ่าไปก็จมคือกัน
จมใส่อยู่ จมแบบขอเงินก่อน
ไปสร้างมาแล้วนะ
ยิงสั่น
จ้ะ ขอไปซื้อหยังเถอะ
ก็ติดคอไปซื้อหยัง
แซ่บ ลองแกงสูตรนี้ลองเบิ่งนะจ๊ะ บางคนแกงก็จะใส่อันมะขาม ใบมะขามเนาะ บางคนบ่ใส่ใบมะขาม ใส่มะบวบ แล้วก็ตำหอมแดง พริกสด พริกสดได้ พริกแห้งได้ มันค่อยหอม ค่อยแซ่บ นี่ละ ผักนางตู สมมองบ่มี บ่เคย
ฝนมา ทางอุดรฝนตกละ
กินแบบนี้ก็แซ่บ
ทางนี้ฮ้อนเพราะปานไฟไหม้ ย้ายตะไคร้ไปปลูกพุ้นหมดเลย
เดี๋ยวหาทุน
ต้นบักม่วงนั่นสิเอาไว้ก็ให้เขาเจ้าอิฐบล็อกอ้อมไว้
เอาให้เราไถออก ขุดออกมาได้บ่ล่ะ
ฮะ
จะมีแฮงขุดบ่ล่ะ
บ่
นี่ มันเริ่มเป็นไง
มันจะขุดไหม
บ่แล้ว
เป็นแล้วไป
บอกของพ่อสิ
แซ่บแซ่บ แกงเห็ดเผาะ
เอา
แซ่บแซ่บแซ่บ
โอเคยัง พี่น้องมากินนำได้ยัง
มาเด้อ มากินนำกัน แซ่บแซ่บ สูตรนี้ลองเฮ็ดเบิ่งเด้อล่ะ สูตรบ่มีส้ม หยังว่าส้มหยังก่อน ส้มม่วง
เด้อ มากินกัน แซ่บสิ
แกงแบบทางบ้าน บ้านนอก บ้านนอกอีหลีนี่แหละ ใส่ปลาแดก ตำหอมแดง พริกสด พริกแห้ง แล้วก็ใส่นางตู แล้วก็ผักสะอม ขั้นตอนสุดท้ายก็โรยมันบวบน้ำ มันบวบน้ำแล้วก็ข้าวเบื่อมันแซ่บ มันขุ่น
อ่อนไหล
มันขุ่นแล้วก็อย่างนึงก็นัว ลองไปแหละแซ่บ
เอาฝากไว้สำนี้กดไลค์กดติดตาม
เอาซ้ำนี่ไปจ้า
เข้ามาหลายๆพี่น้อง
เดี๋ยวว่านกดครับ
กดนะ
ดองดินดอง
ดิ้งหน่อง
ตัวกระไข่
จับตะไคร้ <laughs> จับตะไคร้ โอ้ยห่อน ห่อนนะ ก็สุกเรียบร้อยแล้วนะจ๊ะแกงเห็ด พอเวลากินแล้ว ใส่ข้าวเบื่อนิดนึงน้ำให้มันขุ่นๆแซ่บ น้ำเหนียวๆใส่มะบวบ ผักสะอม ผักนางตู หมดจะนั่นแซ่บ ตักกัน เอา หมดจะนั่นความแซ่บ แกงเห็ดเผาะ กินแซ่บแกงเห็ดเผาะ เขาก็ขอห้อนๆซะปะเนี่ย ขอห้อนๆปะเนี่ยแกงมันเห็ดห้อนๆปะเนี่ย ตีกันปะเนี่ย ไปหาเรื่องตอนนี้เบิ้งจังเบิ้ง ข่าวให้ผัวปะเนี่ย เขาก็ห้อน โอ้โหแซ่บ
มึงตายแล้วบาดนี้
<laughs> นอน สตอใส่น้ำ
แกงนั้นก็เพื่อน เขายังใส่เยอะ ด้วยดิ
เอาก็ฮ้อนเมียก็จม ลูกก็ให้
เอา
หนีก็ถาม หมูก็ฮ้อง หมาก็กัดเป็ด กล้วยก็กินกา
ยาก็บอกฟ้าไปสวนโอ้ย ปูบอกแรกขาไปจับเพิ่น
จำกับจำอยู่
จมหายแล้ว
จำหายที่แตก
จมหาพี่ญาติพี่น้องจ้ะ งั้นน่ะผู้เฒ่าต้องจมธรรมดาเฒ่าไปก็จมเพื่อกันน่ะ ครับ
จมใส่อยู่จมแล้วขอเงินก่อน
ตัวสร้างมาแล้วนะ
หนึ่งสั่ง
ขอไปซื้ออย่างเถอะ
ก็ติดคอไปที่นู้น
แซ่บ ลองแกงสูตรนี้ลองเบิ่งนะจ๊ะบางคนแกงก็จะใส่อัน มะขาม ใบมะขามเนาะแต่คนบ่ใส่ใบมะขามใส่มะบวบ แล้วก็ ตำหอมแดง พริกสดพริกสดได้พริกแห้งได้มันค่อยหอมค่อยแซ่บ นี่ละผักนางตู สมมองบ่มีบ่ได้ใส่
ฝนมาทางอุดรฝนตกละ
กินแบบนี้ก็แซ่บ
ทางนี้ฮ้อนเพราะปานไฟไหม้ ใหญ่จะไข่ไปปลูกพุ่นหมดเลย
เดี๋ยวหาคน
ต้นบักม่วงหันสิเอาไว้ก็ให้เขาเจ้าอิฐบล็อกอ้อมไว้
เอาให้แล้วไถออก ขุดออกมาได้ปะล่ะ
ฮะ
ตรงนี้ให้ขุดปะล่ะ
บ่
นี่ มันเลยจะไปไหน
มันจะขุดอ่ะ
บ่แล้ว
เป็นแล้วตัด
โอ้ของพ่อติ
แซ่บแซ่บแกงให้พ่อ
เอา
แซ่บแซ่บแซ่บ
โอเคยัง พี่น้องมากินน้ำได้ยัง
มาเด้อมากินด้วยกันแซ่บแซ่บสูตรนี้ลองเฮ็ดเบิ่งเด้อจ้ะ สูตรบ่มีสม หยังว่าสมหยังก่อนสมมอง
เด้อมากินกัน แซ่บจี้
แกงแบบ ทางบ้านบ้านนอกบ้านนอกอีหลีนี่แหละ ใส่ปลาแดกตำหอมแดง พริกสดพริกแห้ง แล้วก็ใส่นางตูแล้วก็ ผักสะอม ขั้นตอนสุดท้ายก็โรยมันบวบน้ำ มันบวบน้ำแล้วก็ข้าวเบื่อมันแซ่บ มันขุ่น
อ่อนหลาย
มันขุ่นแล้วก็อย่างนึงก็นัว ลองไปแดกแซ่บ
เอาฝากไว้ส่ำนี้กดไลค์กดติดตาม
ไว้ซ้ำนี่ก็ได้จ้าค่ะ
เข้ามาหลายๆพี่น้อง
เดี๋ยวว่านกดครับ
กดนะ
ดองดิ้งดอง
ดิ้งหน่อง
ตัวตะไคร้
สับตะไคร้ <laughs> สับตะไคร้ โอ้ยห่อน ห่อนนะ